นครสวรรค์สถาบันการศึกษา มีดวงตราวิมานเด่นเป็นเครื่องหมาย สีม่วงขาวงามล้ำประจำใจ เป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ฉันตา
ประวัติโรงเรียนนครสวรรค์ โรงเรียนนครสวรรค์หรือโรงเรียนชาย เป็นสถาบันที่มีความสำคัญในจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถนนมาตุลี ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนนครสวรรค์มีประวัติดังนี้ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ชื่อแรกของโรงเรียนนครสวรรค์ คือ โรงเรียนวัดโพธาราม ผู้ก่อตั้งคือ พระครูธรรมธิติวงศ์คีรีเขต หรือตั้ว เปิดสอนภาษาไทยครั้งแรกที่วัดโพธาราม เดิมสอนภาษาขอม มีนักเรียนเรียนภาษาไทย สามสิบแปด คน เรียนภาษาฝรั่ง สองคน สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โรงเรียนเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนมูลสามัญเชลยศักดิ์ โดยมีพระครูธรรมธิติวงศ์เป็นครูใหญ่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนธรรมธิติวงศ์วิทยาคาร โดยได้รับพระราชทานนาม เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้น เยี่ยมวัดโพธาราม และตลาดปากน้ำโพ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โรงเรียนเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนตัวอย่างประจำมณฑล วัดโพธาราม สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ แยกจากศาลาการเปรียญ เปิดสอนได้ เก้า เดือน ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดเพลิงไหม้ ภาพโรงเรียนประจำมณฑล แผนกชาย ข้างวัดนครสวรรค์ปัจจุบัน ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนประจำมณฑล แผนกชาย สร้างในที่ราชพัสดุข้างวัดหัวเมือง วัดนครสวรรค์ในปัจจุบัน บริเวณโรงฆ่าสัตว์เก่า พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โรงเรียนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนประจำจังหวัดนครสวรรค์ ใช้อักษรย่อ น จุด ส จุด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โรงเรียนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนนครสวรรค์ อักษรย่อ น จุด ว จุด หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เปิดรับนักเรียนใหม่ชายหญิง ชั้นเตรียมวิทยาศาสตร์ มัธยมศึกษาตอนปลาย ม เจ็ด ม แปด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เปิดรับนักเรียนตามหลักสูตรใหม่ มัธยมศึกษาตอนต้น มศหนึ่ง และเปลี่ยนมัธยมศึกษาตอนปลาย มศสี่ มศห้า ชายหญิง เปลี่ยนอักษรหน้าอกเป็น น จุด ว จุด ภาพอนุสาวรีย์อาจารย์โชติ สุวรรณชิน และภาพประวัติภาพ ศิลาฤกษ์โรงเรียนนครสวรรค์ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์ อาคารหลังแรก อาคารหนึ่ง โดยมีอาจารย์โชติ สุวรรณชิน เป็นอาจารย์ใหญ่ที่ร่วมย้ายโรงเรียน จากข้างวัดหัวเมือง วัดนครสวรรค์ มาตั้งอยู่บริเวณป่าสักเชิงเขากบ ซึ่งเป็นที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบัน ภาพอาคารหนึ่ง บริเวณเชิงเขากบ ที่ตั้งโรงเรียนในปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สร้างอาคารสาม อาคารวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีพัฒนาการใช้เครื่องมือสอนวิชาอุตสาหกรรม เกษตรกรรม คหกรรม และพาณิชยกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สร้างอาคารคณิตศาสตร์และเกษตรกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สร้างโรงฝึกพละศึกษา โรงยิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สร้างอาคารสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สร้างอาคารเจ็ด โดยคุณอำนวยคาวานิช บริจาคเงินต่อเติมสร้าง ห้องสมุดคาวานิช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สร้างอาคารอเนกประสงค์ อาคารแปด ปีนี้เปิดรับนักเรียนสหศึกษา ชายหญิง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นรุ่นแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สร้างสระว่ายน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สร้างอาคารเก้า เฉลิมฉลองครบรอบร้อยปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สร้างศูนย์การเรียนรู้อาเซียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างอาคารสิบ เพื่อให้นักเรียนมีห้องเรียนเป็นห้องเรียนประจำของตนเอง ปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนายพันศักดิ์ศรีทอง เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนที่ ยี่สิบสาม ภาพโรงเรียนนครสวรรค์ในปัจจุบัน จากประวัติโรงเรียนนครสวรรค์ ทำให้พวกเรานักเรียนมีความภาคภูมิใจที่ได้ศึกษาในสถาบันแห่งนี้ ประวัติโรงเรียนนครสวรรค์ จัดทำโดย เด็กชาย จิน เถื่อนถ้ำ เลขที่หนึ่ง เด็กชาย ปุณวิทย์ ทรัพย์เกิดผล เลขที่สิบ เด็กชาย ละพีพัฒน์ บรรณคร เลขที่สิบสาม เด็กหญิง Chaweewan Wareeruttakate เลขที่ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิง ปพิชยา เคลือบคนโท เลขที่ยี่สิบเก้า เด็กหญิง พิจักขณา โพหลำ เลขที่สามสิบสอง มัธยมศึกษาปีที่สอง ห้องหนึ่ง เสนอ อาจารย์ยานี อนันตอาจ งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาประวัติศาสตร์ ส สองสองหนึ่งศูนย์สอง โรงเรียนนครสวรรค์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ
นครสวรรค์สถาบันการศึกษา มีดวงตราวิมานเด่นเป็นเครื่องหมาย สีม่วงขาวงามล้ำประจำใจ เป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ฉันตา เรารักเกียรติรักศักดิ์รักโรงเรียน เราภาคเพียรมุ่งมาดปรารถนา จะลงให้นครสวรรค์อันโสภา เป็นสถาบันเด่นดังดวงเดือน